อันนี้ใบที่1นะครับ ใบนี้ 5.5 ฟุตครับ 5.5 ฟุตครับใบนี้นะครับ อีกคงไม่กี่วันครับไม่เกิน7 วันน่าจะเสร็จครับ ใบที่2ครับ น่าจะไม่กี่วัน นะครับใบนี้ ไวมาก อันนี้ใบที่2นะครับ ใบที่2ใบที่2ตู้นี้ใบนี้5 ฟุตนะครับ อันนี้5 ฟุต ใบนี้5 ฟุตครับ ใบที่3ครับ ใบที่3ใบที่3อันนี้เหลือท่อนะครับด้านข้าง อุปกรณ์รอบนอกนะครับ อันนี้ช่างคนเดียว น่าจะรวมๆแล้วน่าจะ2 อาทิตย์ครับ ใกล้เคียงนะครับประมาณ2 อาทิตย์ ใบนี้ใบที่3นะครับ อันนี้ใบที่4ครับ ใบที่4ครับ อันนี้น่าจะเป็น6 ฟุตครึ่งนะครับ โอ้ไวมาก ไวมากๆเลย เสร็จแล้วต่อใหม่เลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดมากช่าง อันนี้ใบที่4ครับใบที่4นะครับ ช่างบอกว่าไม่เกิน10 วันเสร็จครับ ใบที่4นะครับ อุปกรณ์กำลังทำอยู่นะครับ อันนี้ใบที่4ครับใบที่4ใบที่5ครับใบที่5อันนี้ใบที่5ครับ อันนี้ช่างคนเดียวล้วนๆนะครับใบที่5แต่บอกครั้งใบนี้ประมาณ2 เดือน คนเดียวนะครับ คนเดียวจริงๆล้วนๆ